โอ้ย นี่แหละซุปเห็ดกระด้างแบบเค่งๆ ครับ เอาบอสลากล้อไปจักบาทเบิ่งกันนะ โอ้ย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ซุปแบบหนาวๆ
ฮะ
ซุปแบบหนาวๆ
ซุปหยังก็บอส
เห็ดกระเดี้ยง
เออ
ซุปหยังก็
เห็ดกระเดี้ยง
เดี้ยง
เออ
เห็ดกระเดี้ยงบ่เนี่ย
เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง
ด้าง
คือเห็ดกระด้างเนี่ยครับ มันจะมีความหยาบอยู่แล้ว แต่ว่าสามารถเก็บได้แบบเป็นปีๆ เลยเนาะซิกเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาต้องเอามาต้ม ต้มให้
ซอยน้อยๆ เอา
ขนาดต้มได้แท้ยังหยาบอยู่ว่าเถาะไป เฮาต้องมาซอยน้อยๆ แล้วก็สิมาฟักมาสับอีกรอบนึงครับ เพราะว่ามันหยาบคักกันนะ กับเห็ดกระด้างอะเนาะบอสเนาะ
มีดบ่เข้าอะ
อ่ะ อันนี้ทำอะไรเนี่ยน้อง
ตำพริก
ปีใส่
ตำพริกนี่คือขั้นตอนต่อไปเราจะต้องเอาไปทำอะไรต่อ
ไม่รู้ไง ไม่เคยกินไง
เอาบอส บอส หัวเราะแบบลากล้อมึงกันนะ อ่ะ เราเพื่อความละมุนละไมเขาจะใส่ปีเข้าไปนำครับ
ใส่อภิจี
ปี หัวปี นี่ มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว แล้วก็หนังเป็นเอ็นแก้วงัวครับมื้อนะ แบบนี้เขาเรียกเมนูอะไรนะน้อง
ก็บอกว่าไม่รู้ไง ไม่รู้ไง
เอาบอลหัวขวนไปจักบาทมึงก็ได้ครับ อ่ะ เขาจะใส่ความหอม หอมนี่เขาจีไปก่อนบ่น้อง
จี จีให้มันหอม
คือหอมชนิดนี้นี่
ๆ อย่าถาม ก็บอกอยู่ว่าอย่าถาม
ใส่เลย อู้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หน้าที่ตำก็ตำอย่างเดียว คือเราจะตำแบบนี้นี่เพื่ออะไรเนี่ยน้อง
เพื่อให้มันแหลก
น้อง เราจะตำแบบนี้เพื่ออะไร
เราเจ็บคอซิ เราเจ็บคอ
อ่ะ และนี่เป็นซิกเนเจอร์ครับ เป็นเอ็นแก้ว เฮาจะต้มนี่เปื่อยๆ จักหน่อย
อันไหน นี่เหรอ
อันไหนก็อร่อยทั้งนั้นแหละ หรือจะเอาอันนี้
ลอง โอ้ย อันนั้นไม่มีน้อง ลองดูดิ เป็นยังไง เป็นยังไงน้อง รสชาตินะ
เป็นอย่างวัว มันก็มันๆ อะเนาะ
แต่ไม่มันเท่าซิกนั่นน่ะ ซิกมันกว่านี้
มันก็เบิ่งไขมันนะ
เอาสิ
เอาบอส ลากล้อไปอีกบาทเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาจะปรุงครับ
ใส่น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าไป อู้ ปานบีเนาะ
แม่น
ปานเพียบ่
เออ
ใส่น้ำปลาร้ารสเด็ดจากซุปเปอร์ดิบเข้าไปครับ โอ้ย ผู้ตำก็พักไว้ก่อนนะ จะน้อยอย่างเว้ย เอาบอสลากล้อไปอีกบาทเหมือนกันนะ อ่ะ ต่อไปใส่น้ำเค็มลงไปครับ สมมุติอันเผ็ดนี่อันสู้บ่ไหวติ แต่ว่าอันเค็มนี่ได้เบิดเลย
บ่ หมู่กินเค็มหลายนะ บ่อยากขัดใจ
อ่ะ หนังแก้วครับ
โอ้ แก้วด้วย ทีเด็ดตัวนี้
เอ็นแก้วบ่
ทีเด็ดนั่นนี่
บ่ เขาเอิ้นตีนจอกนี่เพื่อน
ตีนจอกบ่ เอาดิบก็ขัดใจเนาะมึง โอ้ วาสนาสิบ่ได้กินเนาะดิบเนาะ เอาบอลลากล้อมีบาทมึงเนาะ
ลากล้ออย่างเดียว
อ่ะ ต่อไปใส่หอมลงไปครับ ที่จริงมันต้องมีจองมีซ้อนเนาะซิกเนาะเอามาคนให้เข้ากัน
แม่น
เอาซ้อน
ได้ซ้อนกันดิ
คน
เอาคน
โอ้ย ผู้ตำก็ตำอย่างเดียวเว้ย
บอกว่ามีช้อนเว้ย
แต่ว่าส่ำนี่บ่ซิกเนี่ย
โอ้ นี่ยังน้อยกว่าเนี่ย
โอ้ ยังน้องๆ น้องกัดเชื่อไหม
ของซิกอะเล็กกว่าอันนี้อีกเนี่ย ของซิกนะ
เบียดกันไหมกับดักแด้เนี่ย
ของซิกแบบนี้เลย
โอ้ บ่เหี่ยวหามันละกว่า
เป็นอะไรอายบ่
เออ
มา ต่อไป เอเลยครับ อุ้ย นี่แหละซุปเห็ดกระด้างแบบเค็งๆ ครับ เอาบอลลากล้อไปจักบาทเพิ่นกันนะ ซุปเห็ดกระด้าง โอ้ มันคนละเมนูบ่เลยนะ เอา มาพี่น้อง เออ บ่ได้เตรียมกันพร้อมนะมื้อนึงน่ะ มา ซุปเห็ดกระด้างครับ หรือซุปรวมผักบ่
แม่น
แบบเค็งๆ คือเก่าครับ
เอาบอก
ซุปเปอร์กัดเรานำมาแล้วเราเผ็ดแฮงมาสัก
นั่นแน่
โอ้ ซุปเปอร์ดิบมาใส่คือซื่อซ่าซื่อซ่าเด้อ
ลอง
ซีดปากเด้อ
เอา
ถึงยังเนาะ พากันจอดได้กินซุปอะ
แต่ประวัติ
ครับ ครับ เมนูนี่เป็นเมนูที่ซิกเราโปรดปราน บ่ว่าเป็นซุปบักเขือแม่นบ่
ได้ทุกซุป กับผักกาดหิมะเฮา
กินไม่ไหวแล้วน้อง คืนเร็ว
ทำไมเนี่ย
เอาบักพริกใส่ก็บ่เบิ่งจักหน่อยนี่
อย่าให้รู้นะว่าใครตำอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องลองย้อนขึ้นไปเบิ่งผู้ใดเป็นคนตำบักพริกครับ อ่ะ สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเก่งๆ ลองว่ามาเบิ่งครับ ครับ มื้อนี้เบิ่งซุปปลาดิบก่อน เผ็ดแฮง มื้อนี้หาหม่องลงสูตรน้ำสุดยอดเลยนะซิก เขาคือซาว่าเผ็ดกระดอกกระเดี้ยให้เลยนะ
จุดเจ้าเจือไผ่คนเดียว
โอ้
โอ้ย มันก็บ่เผ็ดหรอกเว้ย เกียร์หาแต่หนังมาเนี่ย
สุดยอดแบบอย่าบอกใครกันทีเดียว
เป็นหยังก็บ่น้องนึงน่ะ เผ็ดบ่ ไม่ไงอ่ะ สำหรับมื้อนี้ ขอตัวแล้วครับ